เหตุการณ์นี้ที่จะเล่าเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับความรู้สึกเนาะ ไซต์นี้เป็นไซต์ที่พี่มองว่าเป็น โศกนาฏกรรมของวงการการเดินเรือในอดีตก็ได้ซึ่งมันเกิดขึ้นในประเทศไทยที่จังหวัดระยองซึ่งคนในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านสมัยเก่าๆชาวประมงรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาก็มักจะให้เรียกชื่อเรือลำนี้ว่าเหมือนเป็นเรือผีสิง
อื้อฮือ
มันมีเอกสารที่เป็นการบันทึกเหตุการณ์คำบอกเล่าที่ทางหน่วยงานราชการเขาเนี่ยบันทึกทุกอย่างเพื่อที่จะไต่สวนสอบสวนเหตุการณ์เรือร่มที่เกาะมันนอกนี้เรือชื่อเป็นเรือฝรั่งเศสนะครับผมชื่อฟรานซิสกานิเย่ซึ่งเรือลำนี้เดิมทีเนี่ยเป็นเรือเมเรือเมรับส่งคนแล้วก็เป็นเรือขนสินค้าจากกรุงเทพเนี่ยไปที่เกาะกงแต่ว่าเป็นเรือ
อืม เกาะกงคือที่ไหนครับพี่
เกาะกงที่กัมพูชาครับเมื่อก่อนก็เป็น
อ๋อ
อาณานิคมของทางฝรั่งเศส
อ๋อ
อ่ามันก็จะเดินทางเนี่ยจากทางภาคตะวันออกเนี่ยจากกรุงเทพแล้วก็ลงไปกัมพูชาเลยซึ่ง ในวันนั้นเนี่ยเอกสารราชการเขาบันทึกว่าเรือลำนี้ แวะพักที่จันทบุรีแล้วก็ซื้อสินค้าเพิ่มใส่ลำเรือแต่วันนั้นเนี่ยขนของน้ำหนักมากเกินไปครับแล้วปรากฏว่าเรือเนี่ยแล่นออกจาก ปากน้ำแหลมสิงห์เนี่ยประมาณสักสี่ทุ่ม แล้วก็แล่นไปผ่านเกาะมันนอกก็เจอคลื่นพายุใหญ่จนเรือเนี่ยตะแคงไปตะแคงมาจนสุดท้ายเนี่ยครับน้ำมันเข้าเรือแล้วเรือเนี่ยสูบน้ำออกไม่ทันในบันทึกเนี่ยเขาเล่าว่ามีผู้โดยสารบนเรือเนี่ยห้าสิบชีวิตแล้วก็มีลูกเรืออีกสักประมาณสามสิบชีวิตปรากฏว่าเรือมันล่มตอนสักประมาณเที่ยงคืนครับน้ำเข้าเรือเออมันไม่ทันได้ตั้งตัวทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วไปหมดคนที่เขารอดมาเนี่ยปรากฏว่าเขาลอยคออยู่กลางทะเลประมาณสองคืน
อือฮึ
จนสุดท้ายเนี่ยเขาก็แบบเช้าวันรุ่งขึ้นเห็นเห็นเกาะอยู่ไกลๆเขาก็เลยแบบพยายามพึดสุดท้ายเนี่ยถีบตัวไปหาเกาะจนรอดแล้วก็แบบแบบขอความช่วยเหลือจากกำนันผู้ใหญ่บ้านบนอ่าบนแผ่นดินคนทั้งเรือเนี่ยสักแปดสิบคนเนี่ยรอดแค่ยี่สิบ
อืม
อืมแล้วเรือลำนี้ก็เป็นที่กล่าวขานมาโดยตลอดพี่เนี่ยวันหนึ่งก็ได้มีหน้าที่ขุดค้นตรงนั้น ก็ขุดใช้เครื่องมือดูดดูดตะกอนดูดทรายแบบที่พี่บอกเนาะไอ้หน้างานของพี่มันจะเป็นคล้ายๆเป็นดินโคลนที่ทับถมกันแน่นๆอยู่ซึ่งโดยปกติอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะเจอแบบพวกอินทรีย์วัตถุอะไรที่มันอาจจะย่อยสลายไปแต่ว่าถ้ามันถูกดินโคลนปกคลุมเนี่ย
อ๋อ
มันจะช่วยปกปิดอ่าเป็นคล้ายๆมัมมี่เราก็จะ ขุดไปเรื่อยๆจนพี่เนี่ยไปสังเกตเห็นว่า มันมี ปอยผมโผล่ขึ้นมาจาก ดินอ่ะ
อืม
ตอนแรกเนี่ยพี่ก็จิกขึ้นมาดูหน่อยว่าว่ามันว่ามันใช่ปอยผมหรือเปล่า
อ่าฮะ
บอกตามตรงว่า ผมอะยังไงตาพี่ก็มองว่าเป็นผม
อ่าฮะ
แล้วประกอบกับเวลาเรารู้ประวัติเนาะว่าเอ้ยมันมีมีคนมีคนเสียชีวิตนะเรือลำนี้เราก็มาตั้งหลักกับตัวเองแล้วว่าแบบเอาไงดีว่าเราจะทำงานในหน้าที่นักโบราณคดีใต้น้ำขุดค้นต่อไปดีไหม หรือว่าเราจะแบบเบรกก่อนอ่าเบรกก่อนคือพี่ก็เรียกเรียก
ขึ้นแล้ว
buddy มาว่าเออมามาช่วยดูหน่อยว่าแม่งผมหรือเปล่าวะ
อืม มันเยอะไหมพี่
ไม่เยอะฮะแต่ว่าเป็นเป็นกระจุกประมาณสักคล้ายๆว่าแบบอ่ะเป็นปอยผมหนึ่งสักประมาณนี้อ่ะมันก็โผล่ขึ้นมาพลิ้วไหว
อืม
อืม
อยู่แบบตามน้ำอ่ะ
โห แล้วผิวไหวอ่ะ
เหมือนชีเรียกเหรอ
เรียกเรียกใช่
<laughs>
เรียก buddy มาดูเฮ้ยมาช่วยดูหน่อยดิว่า buddy เขาก็เห็นแล้วเขาก็ตาตะลึงเหมือนกันว่าเฮ้ยแม่งผมว่ะสุดท้ายก็เลยอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บหลักฐานก่อนเพราะว่าจะขุดแหละตั้งตั้งใจว่าจะขุดขุดไปขุดมาปรากฏว่ามันเป็นขนของหอยกาบครับ
ขอบคุณนะคะก็คือตอนนั้นรู้สึกน่าน่าน่าจะรู้สึกดีใจแหละที่
ขน ที่
ใช่ใช่
ไม่ใช่ผมคน
ไม่ใช่เออ
รู้สึกโล่งอกมากๆเพราะว่าตอนแรกนึกว่าจะเจอ กะโหลกคนติดหนังหัว
ก็ คือ
อืม
มีผมมา
วินาทีที่พี่บอกว่าขุดไปขุดมาในหัวคิดว่ากะโหลกหรือเปล่าไม่ใช่แต่ตอนนั้นก็คือหายกลัวไปเลย
หายกลัวไปเลยครับมันก็โล่งเพราะบางทีใจเต้นใต้น้ำเนี่ยมันเหมือน
มันไม่ดีเนาะ
รู้สึกเสียงหัวใจดังมากเลยเวลาอยู่ใต้น้ำเนี่ยตึบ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 
อืม อืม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 
จนเราต้องตั้งสติสักนิดนึงไม่อยากให้ตัวเองแบบจิตสติแตกไปมากขึ้น
อืม
แต่ไซส์นั้นนะครับก็ปรากฏว่าของเนี่ยไอจุดมุ่งหมายของเราที่จะไปขุดหาความสอดคล้องกับเอกสารทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็ก็ตรงกันว่าเราเจอฟืนเราเจอถ่านไม้เราเจอพริกไทยในแบบที่เอกสารเนี่ยเขาระบุเคสเรือเรือลำนี้เนี่ยก็ถือว่าครบถ้วนตามทั้งหลักฐานทางโบราณคดีเอกสารทางประวัติศาสตร์สามารถได้แบบบอกเล่าเรื่องราวได้ทุกทุกทุกแง่มุมเลย
อืม
อ๋อก็ถือว่าเป็น
รวมไปถึงเป็นเหตุโศกนาฏกรรมด้วยที่ว่า
อืม
เสียชีวิตไปสักประมาณห้าสิบขยายความเรื่องเรือผีนิดนึงเพราะว่าชาวประมงคนแก่คนเฒ่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่กล้าที่จะไปหาปลาแถวนั้นหรอกเพราะว่าไปทีไรอ่ะไม่เคยได้ปลาเลยจะเจอแต่เรื่องสยองที่พี่รู้มาก็คือเสียงกรีดร้องอ่ะเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือเสียงกรีดร้องแบบโหยหวนซึ่งพี่ก็นึกว่าแบบเออบางทีชาวประมงเขาไปหาปลาเขาไม่ได้หาไม่ได้ไปหาตอนกลางวันตลอดเนาะ
อืม อืมอืมอืม
บางทีแบบไปกลับมาเช้าเงี้ยถ้าไปได้ยินเสียงกรีดร้องบางทีมืดๆแสงเดือนไม่ไม่เห็นอะไรเงี้ยมันก็น่าจะหวิวอยู่กับอีกเคสหนึ่งก็คือชาวประมงเขาก็บอกว่าเจอเรือลำนึงเนี่ยลอยลอยลำอยู่กลางน้ำอยู่ลอยลำอยู่ผิวน้ำแล้วเห็นเงาคนบนเรือเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ
เป็น
แต่ว่าตามสไตล์คนชาวประมงเนี่ยเขาก็จะโบกเรียกทักทายกันแต่ปรากฏว่าเรือลำนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีการตอบรับใดๆมันก็เลยเป็นเรื่องกล่าวขานกันตั้งแต่ก่อนที่พี่จะไปทำงานที่ไซต์นี้นั่นแหละว่าเออ
อืม
อืม
มันเป็นความเฮี้ยนของเรือผีสิง
อืมพอเราได้มาทำงานเราก็เลยจินตนาการไปด้วย
ใช่เราก็จินตนาการจิตปรุงแต่งสูงเลย
แต่โชคดีที่พี่ไม่ได้เจอกะโหลกถ้าสมมติว่าต้องเจอแล้วต้องเก็บขึ้นมาไหมพี่
ใช่ ถ้าเจอเนี่ยเราก็จะต้องเก็บแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันมีเอกสารบันทึกเนี่ยอาจจะพอที่จะตามครอบครัวได้คล้ายๆกับคล้ายๆกับเหตุการณ์ของเรือสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเขาก็จะพยายามตามหาญาติของผู้สูญหาย